สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีบ้านสวยๆ มาฝากพี่ๆ กันอีกหนึ่งหลังนะครับ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่ใกล้กับด่านตรวจบ้านถ้ำปลา อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย นี่เองนะครับ และที่สำคัญบ้านหลังนี้ขายต่ำกว่าราคาประเมิน เข้าธนาคารได้เต็ม 100% เลยนะครับ พร้อมแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยครับผม บริเวณนี้เป็นพื้นที่บริเวณหน้าบ้าน บ้านหันหน้าไปทางทิศเหนือ ถนนหน้าบ้านกว้าง เข้าออกสะดวกสบาย ใกล้ถนนใหญ่พหลโยธิน แค่100 เมตรเองนะครับ หน้าบ้านมีพื้นที่ปลูกต้นไม้ จัดสวน บรรยากาศเย็นสบาย ร่มรื่นมากๆเลยครับ บ้านเลขที่ 189 เป็นเลขมงคล ผู้อยู่อาศัยเป็นคนมีอำนาจบารมี มีคนคอยอุปการะเกื้อหนุน เจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน ครับผม เข้ามาภายในบ้าน ติดตั้งมุ้งลวดเหล็กดัดให้เรียบร้อย พร้อมฝ้าหลุมเพดานหรูหราสวยงาม ห้องโถงรับแขกกว้างๆ ปลอดโปร่ง โล่งสบายมากๆเลยครับ ห้องนอนใหญ่ๆ ขนาด 5x5 เมตร พร้อมห้องน้ำในตัว ติดตั้งแอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น พร้อมเฟอร์นิเจอร์ให้เรียบร้อย ครับผม ตัวบ้านมี3ห้องนอน 4ห้องน้ำ มีห้องครัวในบ้าน ครัวนอกบ้าน มีที่ซักล้าง ห้องเก็บของ พร้อมห้องโถงรับแขกและที่จอดรถ มีเนื้อที่ดินขนาด 76 ตารางวา มีโฉนดเรียบร้อย พร้อมโอน ครับผมบ้านถูกออกแบบวางผังได้เป็นสัดเป็นส่วน เข้ามาภายในบ้านแล้วดูกว้างใหญ่เย็นสบาย น่าอยู่มากๆเลยครับตรงนี้เป็นพื้นที่ห้องเก็บของและห้องน้ำสำหรับแขก เดี๋ยวเราไปดูโซนด้านหลังบ้านกันต่อเลยนะครับห้องครัวหรูหราสวยงาม ปูกระเบื้องแกรนิโต้แผ่นใหญ่ 60x60 ทั้งหลัง บิวอินให้เรียบร้อย พร้อมเครื่องกรองน้ำ เข้ามาทำกับข้าวได้เลยนะครับด้านหลังบ้านตกแต่งต่อเติม ทำหลังคา ทำกันสาดให้เรียบร้อย พร้อมห้องซักผ้า และห้องครัวด้านนอกบ้านอีกด้วยนะครับพื้นที่นั่งเล่นนอกบ้านพร้อมโรงจอดรถ สามารถจอดรถได้ 2-3 คันเลยครับระบบน้ำใช้ มีทั้งน้ำประปา และน้ำบาดาล มีปั๊มน้ำให้ พร้อมใช้งานตลอดเวลาครับผมหน้าบ้านวิวภูเขาดอยนางนอน เงียบสงบ เป็นส่วนตัว อากาศดีมากๆเลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมวิดีโอของเราครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขยัน ซื่อสัตย์ มีระเบียบวินัยความรับผิดชอบ ทำสิ่งใดก็สำเร็จ ขอขอบพระคุณครับ